สวัสดีครับพวกผมเฉียบเฉียบคานครับเมื่อคืนนี้ยินดีด้วยกับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มนะครับทั้ง 5 กลุ่มต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เฉียบวางไว้ให้นะครับซึ่งเป็นตัว V และกระด้านของเชลซีก็มากันตามนะส่วนตัวที่พลาดไปก็เป็นทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับส่วนนะครับนะใครยังไม่มีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำในทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัว V ชุดโครงการในแต่ละวันก็สามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้เลยไม่ได้เสียอะไรนะครับแถมยังมีกิจกรรมรวมไปถึงของรางวัลอีกมากมายแล้วก็เสื้อสวยๆพร้อมที่จะมอบให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับฝากไว้แล้วกันนะครับ @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์ที่ลุงเฉียบวางไว้ก็ได้นะครับส่วนค่ำคืนนี้ครับเราข้ามฟากไปที่ฟุตบอลอเมริกาใต้ครับไปดูเกมถ้วยใหญ่ที่สุดของอเมริกาใต้อย่างโคปานะครับริบาตาดอเรสรวมไปถึงฟุตบอลถ้วยรองอย่างทางด้านของโคปานะครับนะซูดาอเมริกาน่าเพราะฉะนั้นครับค่ำคืนนี้หรือว่าช่วงเช้าเนี่ยสนุกแน่นอน7คู่จะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับเอาละเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกมโคปาลิเบร์ตาดอเรสระหว่างเซาเปาโลครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการเยือนทัตเรสโกโดบาทีมจากอาร์เจนตินานะครับในส่วนของตารางนะครับกรุ๊ปดีต้องบอกว่าแข่งกันเนี่ยจะครบแล้วนี่คือนัดสุดท้ายนะครับนะเซาเปาโลเนี่ยอยู่อันดับที่ 1 5 เกมชนะ2เสมอ5 เกมชนะ 3 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครมี 11 แต้มการันตีเข้ารอบเรียบร้อยแล้วส่วนทัตเรสโกโดบาพวกเขาตกรอบนะครับไม่ได้ไปต่อ 5 เกมชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 มีแค่ 4 คะแนนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะเป็นเซาเปาโลกับลิเบอร์ตาสนะครับนะก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าเซาเปาโลดูดีกว่าแล้วก็ได้เข้ารอบแล้วด้วยส่วนด้านของ head to head คู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสุดเป็นด้านของเซาเปาโลครับชนะทัตเรสโกโดบาเนี่ยไปทั้งหมด 2 เกมเสมอกันไป 1 เกมแล้วก็แพ้กับทัตเรสไป 2 เกมสิ่งที่น่าสังเกตคือถ้าเล่นในบ้านใครนะครับคนนั้นจะเก่งกว่าเสมอเลยนะครับนัดล่าสุดที่เตะในบ้านเซาเปาโลก็เป็นเซาเปาโลเปิดบ้านชนะทัตเรสโกโดบามาได้ 2-0 นะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นเซาเปาโลนะครับพวกเขาชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ส่วนนักผู้มาเยือนอย่างทัตเรสโกโดบา5 เกมหลังสุดชนะเกมเดียวครับแล้วก็เสมอ 1 แพ้ไปถึง 3 เกมส่วนด้านของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามลุงเฉียบเอามาจากแมตช์ที่แล้วที่พวกเขาเจอกันนะครับฝากฝั่งของเซาเปาโลเจ้าบ้านวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบเดิมครับ 4-2-3-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูจอมเก๋าอย่างราฟาเอลกองหลังมีฟรังโก้นะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างหลุยส์กุสตาโวและกระด้านของออสการ์นะครับก็ย้ายกลับมาจากลีกจีนมาอยู่กับเซาเปาโลแล้วส่วนหน้าเป้าเป็นทางด้านของนะครับคาเรรี่กองหน้าตัวเก่งเพราะฉะนั้นตัวเล่นหลักๆลุงเฉียบเชื่อว่าเล่นในบ้านเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มลุงเฉียบเชื่อว่าเซาเปาโลน่าจะมาเต็มอยู่ส่วนด้านของทัตเรสโกโรบาผู้มาเยือนครับวันนี้พวกเขาอาจจะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างเอเรราครับกองหลังมีทางด้านของนะครับเฟอร์นันเดสแล้วก็ตรงกลางมีทางด้านของริกนะครับนะแล้วก็ทางด้านของการาซ่านะครับส่วนหน้าเป้าเป็นบูสโตสนะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆของทัตเรสโกโรบาเองก็น่าจะมากันครบหรืออาจจะ rotation เพราะว่าเขาตกรอบไปแล้วก็อาจจะไปเล่นในลีกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบยังมองว่าเซาเปาโลดูดีกว่าส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เซาเปาโลครับเป็นต่อทัตเรสโกโรบาอยู่ที่ครึ่งช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ใครจะไปดูให้ดีนะครับคู่นี้เจอกันมักจบสกอร์ไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูให้ดีหน่อยละกันส่วนการไปต่อที่ครึ่งเจ้าตัวเกมนี้ไปเชียร์ด้านของเซาเปาโลครับลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาเล่นในบ้านน่าจะดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับฟุตบอลบราซิลเมื่อเล่นในบ้านเมื่อไหร่เนี่ยแฟนบอลเต็มสนามเสมอครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่กับเจ้าถิ่นเซาเปาโลครับครึ่งเจ้าตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราอยู่ที่ศึกฟุตบอลโคปาลิเบร์ตาดอเรสนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเราไปดูเกมระหว่างริเวอร์เพลทครับทีมดังจากอาร์เจนตินาวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนนะครับยูนิเวอร์ซิตาริโอนะครับนะโอ้โหชื่อนี่อ่านยากซะเหลือเกินนะแข่งเวลา 7:30 นนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในส่วนของตารางคะแนนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับตารางคะแนนริเวอร์เพลทอยู่อันดับที่1นะครับนะพวกเขาเข้ารอบไปที่เรียบร้อยแล้วมี 11 แต้มจาก 5 เกมส่วนทางด้านของ ผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านของตาริโอเนี่ยนะครับพวกเขาเนี่ยอยู่อันดับที่ 2 ของตาราง 5 เกม ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 มี 7 คะแนนครับก็ยังไม่ได้การันตีเข้ารอบเพราะว่าอินดิเพนเดนเต้ไวเล่เนี่ยนะครับนะก็ยังตามหลังพวกเขาเนี่ยเพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยใครพลาดนะครับมีโอกาสที่จะเสียโอกาสในการเข้ารอบไปเลยนะครับฉะนั้นต้องมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงจะจบแบบไหนในเรื่องของตารางคะแนนต้องบอกว่าริเวอร์เพลทดูดีกว่าแล้วก็การันตีเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมาครั้งเดียวครับนั่นก็คือนัดแรกไปเล่นกันที่บ้านของยูนิเวอร์นะครับนะตาริโอนะครับเป็นทางด้านของริเวอร์เพลทเนี่ยบุกไปชนะได้ 1-0 เพราะนั้นในเรื่องของ head to head ต้องบอกว่าริเวอร์เพลทดูดีกว่านะส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นริเวอร์เพลทพวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครเลยส่วนทางด้านของผู้มาเยือน 5 เกมหลังสุดพวกเขาแพ้ 2 ชนะ 2 เสมอ 1 เพราะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดต้องบอกว่าริเวอร์เพลทเจ้าถิ่นดูดีกว่าเยอะส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับลุงเฉียบอ้างอิงจากแมตช์ที่พวกเขาเจอกันล่าสุดทางด้านของริเวอร์เพลทเนี่ยตัวเล่นหลักๆวันนี้อยู่ครบเพราะว่าเล่นในบ้านครับก็นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูอย่างฟรังโกอาร์มานี่กองหลัง 4 ตัวเนี่ยมีดีเอสนะครับอาคุนยาแล้วก็บูสโตสนะครับนะตรงกลาง 3 คนครับเปเรสนะครับเมซ่าและก็ทางด้านของคาตาโน่นะครับส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีทางด้านของนะครับดิอูซี่กองหน้าตัวเก่งรวมไปถึงทางด้านของนะครับโคริดิโอนะครับนะกองหน้าอีกหนึ่งคนที่เราบอกว่าโอ้โหฟอร์มดีจัดๆเลยในฤดูกาลนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยริเวอร์เพลทตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบแน่นอนนะครับนะลุงเฉียบเชื่อว่าเต็มที่ส่วนด้านของนะครับยูนิเวอร์นะครับตาริโอเนี่ยวันนี้เขาน่าจะมาในระบบ 5-3-2 นะครับนะก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างบิตโตสนะครับกองหลังอย่างด้านของลิเวรอสตรงกลางก็มีทางด้านของนะครับนะคอนยาแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยฝากความไว้ที่ฟอเรสนะครับนะก็ถือว่าตัวเล่นก็ต้องบอกว่าพวกเขาเป็นรองเยอะครับนะแล้วก็เป็นทีมจากประเทศเล็กๆด้วยลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้การมาเยือนริเวอร์เพลทเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆในถิ่นนะครับของริเวอร์เพลทเองซึ่งเจ้าถิ่นอย่างริเวอร์เพลทเนี่ยการเล่นในบ้านการันตีได้เลยครับฤดูกาลนี้ทำได้ดีมากๆนะส่วนในเรื่องของแฟนบอลเนี่ยก็เต็มสนามเสมอเลยนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ริเวอร์เพลทครับเป็นต่อยูนิเวอร์นะครับชิตาริโอเนี่ยอยู่ที่ 0.5 1-1.5 โทษทีนะครับ 1-1.5 กำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้มีถึง 3 ประตูส่วนการไปต่อที่ 1-1.5 ไปอยู่กับริเวอร์เพลทครับ1ประตูสำหรับพวกเขามีแน่ๆลุ้นประตูที่ 2 และ 3 ตามมาไปเชียร์เจ้าถิ่นริเวอร์เพลทบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่ที่โคปาลิเบร์ตาดอเรสครับไปดูเกมระหว่างโบตาโฟโกอาเจครับตัวแทนจากบราซิลวันนี้พวกเขาจะเจอกับทางด้านของนะครับ ยูนิเวอร์ซิดัดนะครับชิลีนะครับทีมจากชิลีนะเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 7:30 ในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นอย่างโบตาโฟโกอาร์เจครับพวกเขาอยู่อันดับที่ 3 5 เกมครับชนะ 3 แพ้ 2 มี 9 แต้ม พวกเขายังมีลุ้นเข้ารอบเพราะว่าทีมอันดับที่ 2 อย่างเอสตูเดนเตสก็มีแต้มเดียวแต้มเท่าพวกเขาเช่นเดียวกันที่ 9 คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครพลาดในเกมนี้นะครับโอกาสที่จะไม่ได้ไปต่อในค่อนข้างสูงเลยทีเดียวส่วนร่างของนะครับผู้มาเยือนอย่างยูนิเชดนะครับชิลีเนี่ยพวกเขาอยู่อันดับที่ 1 5 เกมครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 10 แต้มก็ยังไม่ได้การันตีเข้ารอบแบบ 100% เพราะฉะนั้นครับเกมนี้ถือว่ามีความสำคัญมากๆเลยทีเดียวส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้จะมานัดแรกครับที่บ้านของยูนิเวอร์ซิดัดนะครับนะชิลีเป็นด้านของเจ้าถิ่นเนี่ยชนะไป 1-0 นะครับก็ถือว่า head to head ต้องบอกว่าผู้มาเยือนดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดเจ้าถิ่นครับโบตาโฟโกอาร์เจพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนผู้มาเยือนนะครับนะ 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมก็ถือว่าฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดค่อนข้างสูสีกันพอสมควรนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นลุงเฉียบอ้างอิงจากแมตช์ที่แล้วที่เขาเจอกันนะครับโบตาโฟโกอาร์เจเจ้าถิ่นวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-1-4-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างวิกเตอร์ครับกองหลังก็มีทางด้านของบาโบซ่านะครับรวมไปถึงวิตินโยตรงกลางนะครับมีทางด้านของโรดิเกสมาตินแล้วก็หน้าเป้าเป็นเคซุสก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆเนี่ยน่าจะอยู่ครบแหละสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างโบตาโฟโกแถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับนะสำหรับทีมจากบราซิลลุงเฉียบบอกแล้วครับเรื่องของแฟนบอลไม่ธรรมดาแน่ๆส่วนทางของนะครับยูนิเวอร์ซิดัดนะครับเดอชิลีเนี่ยน่าจะมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูนะครับอย่างคาสเตลอนนะครับนะกองกลางอย่างดีเอสนะครับรวมไปถึงกองหน้าอย่างเฟอร์นันเดสพวกนี้น่าจะอยู่ครบเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้นะครับลุงเฉียบจะมองว่าโบตาโฟโกอาร์เจถึงแม้ว่าอันดับจะไม่ได้ดีกว่าทางด้านของผู้มาเยือนเนี่ยแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้เล่นในบ้านครับแล้วก็ต้องการ 3 แต้มด้วยเนี่ยลุงเฉียบยังมองว่าพวกเขาดูดีกว่าแน่นอนครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของโบตาโฟโกอาร์เจครับเป็นต่อทางด้านของยูนิเวอร์ซิดัดนะครับชิลีนะครับอยู่ที่ 1 ช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ไม่เห็นด้วยครับใครจะไปดูให้ดีนะลุงเฉียบไม่แนะนำส่วนการไปต่อที่ 1 ช่วงตัว 1 ประตูสำหรับโบตาโฟโกอาร์เจลุงเฉียบมองว่ามีครับให้ลุ้นประตูที่ 2 เพราะว่าพวกเขาเนี่ยยังลุ้นเข้ารอบอยู่นะครับลุงเฉียบเชื่อว่าการได้เล่นในบ้านเสียงเชียร์จากแฟนๆน่าจะกระตุ้นพวกเขาได้เยอะครับไปเชียร์โบตาโฟโกอาร์เจบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราอยู่กันที่โคปาลิเบร์ตาดอเรสนะครับเราไปกันที่อาร์เจนตินาไปดูเกมระหว่างเอสตูเดนเตสนะครับเดอพราตาวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของการาโบโบนะครับนะเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 7:30 ในส่วนของตารางคะแนนนะครับกลุ่ม A เป็นทางด้านของเอสตูเดนเตสเนี่ยอยู่อันดับที่2ครับ5เกมชนะ3แพ้2มี9แต้มยังลุ้นเข้ารอบกับทางด้านของโบตาโฟโกอาร์เจแล้วก็ยูนิเวอร์ซิดัดชิลีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้มีความหมายต่อเขามากๆในเรื่องของ3แต้มส่วนการาโบโบครับตกรอบแล้วนะครับ5เกมมีแต้มเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตารางคะแนนก็ต้องบอกว่าเอสตูเดนเตสดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มครับหรือว่า head to head ที่เจอกันมาครั้งหนึ่งนะครับนัดแรกเตะกันที่บ้านของการาโบโบเป็นทางด้านของเอสตูเดนเตสบุกไปชนะมาได้ 2-0 ก็ถือว่า head to head ต้องบอกว่าเอสตูเดนเตสดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับเอสตูเดนเตสพวกเขาชนะ1เสมอ1แพ้ไป3เกมส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างการาโบโบ5เกมหลังสุดพวกเขาแพ้4เสมอ1ไม่ชนะใครเลยก็ถือว่าฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดต้องยกให้เจ้าถิ่นนะครับอย่างเอสตูเดนเตสดูดีกว่าเล็กน้อย ส่วนในเรื่องของนะครับนะรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามลุงเฉียบก็หยิบยกจากเกมที่พวกเขาเจอกันมานะครับนะล่าสุดเลยนะก็เป็นทางด้านของเอสตูเดนเตสเนี่ยน่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-2-2 นะครับนะก็นำทัพมาโดยนะครับกองหลังอย่างนูนเนสนะครับโรดิเกสนะแบ็คขวาอย่างเมนซ่าตรงกลางมีเนเวสครับรวมไปถึงด้านบนเนี่ยฝากความไว้ที่ทางด้านของคาดิโร่นะครับนะแล้วก็ปราซิออสก็ถือว่าเป็นกองหน้าคู่นะครับนะไล่ล่าตะข่ายให้กับทีมเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเอสตูเดนเตสตัวเล่นหลักๆลุงเฉียบมองว่าอยู่ครบกับการต้องการ3แต้มเพื่อรุ้นเข้ารอบต่อไปส่วนด้านของการาโบโบน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นำทัพมาโดยนะครับกองหลังอย่างโรดิเกสตรงกลางอย่างนูเนสลามอสกอนซาเลสพวกนี้น่าจะอยู่ครบส่วนข้างบนนะครับฝากความไว้ที่ทางด้านของโรดอนโนนะครับน่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงเพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ต้องบอกว่าการาโบโบเป็นรองค่อนข้างเยอะครับแถมเอสตูเดนเตสเกมนี้ต้องการ3แต้มเพราะฉะนั้นครับดูแล้วเอสตูเดนเตสดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เอสตูเดนเตสนะครับเป็นต่อทางด้านของการาโบโบอยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่า3ประตูน่าจะไปถึงนะครับส่วนการไปต่อที่2ช่วงตัวอยู่กับเอสตูเดนเตสครับพวกเขาต้องการ3แต้มยังไงก็บุกเข้าใส่แน่นอนครับแล้วที่สำคัญพวกเขาดูดีกว่าเพราะฉะนั้นครับนะ1ประตูมีให้แน่ลุ้นประตูที่2และ3ตามมาไปเชียร์เจ้าถิ่นเอสตูเดนเตสเดลาพาต้านะครับบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราอยู่กันที่ศึกฟุตบอลโคปาลิเบร์ตาดอเรสนะครับเราไปดูเกมระหว่างอินดิเพนเดนเต้วัลเล่นะครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนา SC นะครับนะเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 7:30 นก็เป็นทีมจากเอลซัลวาดอร์มาเจอกันเองนะครับนะในส่วนของตารางคะแนนนะครับกลุ่ม B ทางด้านของเอสตูเดนไม่ใช่ทางด้านของอินดิเพนเต้เดวัลเล่นะครับนะพวกเขาเนี่ยแข่งไปแล้ว5เกมชนะ1เสมอ2แพ้2มี5แต้มนะครับรั้งอยู่อันดับที่3นะครับส่วนทางด้านของบาร์เซโลนา SC 5เกมชนะ1เสมอ1แพ้3นะครับมี4แต้มรั้งอยู่อันดับที่4เพราะฉะนั้นเนี่ยไล่ตั้งแต่ยูนิเต็ดนะครับ ซิตาริโอลงมารวมถึงเดอะวัลเล่แล้วก็ด้านของบาร์เซโลนาเอสซียังมีโอกาสเข้ารอบเป็นไปได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครพลาดสวยแน่นอนนะครับนะส่วนในเรื่องของ head to head คืนนี้จะมา 5 เกมหลังสุดครับเป็นด้านของอินดิเพนเดนเต้เดวัลเล่ครับชนะไปเนี่ย2เกมแล้วก็บาร์เซโลนาเอสซีชนะไป2เกมเสมอกันไป1เกมนะครับก็ถือว่า head to head เนี่ยค่อนข้างสูสีกันพอสมควรส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับอินดิเพนเดนเต้ไวเล่พวกเขาชนะ3เสมอ1แพ้1จาก5เกมหลังสุดถือว่าฟอร์มดีใช้ได้ส่วนบาร์เซโลนาเอสซีผู้มาเยือน5เกมหลังสุดชนะ1เกมครับแล้วก็เสมอ2เกมแพ้2เกมเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดต้องยกให้เจ้าถิ่นนะครับอินดิเพนเดนเต้ไวเล่ดูดีกว่าส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามลุงเฉียบหยิบยกจากเกมที่แล้วที่เขาเจอกันมานะทางด้านของเจ้าถิ่นเนี่ยอินดิเพนเดนเต้ไวเล่น่าจะมาในระบบ 5-3-2 นำทัพโดยผู้รักษาประตูนะครับอย่างทางด้านของวีล่ากองหลังนะครับมีเฟอร์นันเดสนะครับตรงกลางมีเมนเดสนะครับนะซาบาล่านะครับรวมไปถึงกองหน้าอย่างด้านของเมอร์ดีนาก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงส่วนด้านของบาร์เซโลนาเอสซีครับนะก็น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ก็นำทัพมาโดยนะครับนะกองกลางตัวเก่งอย่างพวกบิเซนเต้นะครับรวมไปถึงอาราโยนะแล้วก็กองหน้าอย่างริเวโรพวกนี้นะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริง แล้วก็ยังมีกองกลางนะครับตัวรุกอีกหนึ่งคนอย่างควิโนเนสด้วยนะครับฉะนั้นดูจากตรงนี้นะครับรายชื่อตัวเล่นลุงเฉียบมองว่าสูสีแล้วก็คู่นี้ครับพวกเขาเป็นทีมจากลีกเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีลุงเฉียบเชื่อว่าสนุกออกได้ทั้ง3หน้าเลยทีเดียวส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้อินดิเพนเดนเต้ไวเลอร์ครับเป็นต่อทางด้านของบาร์เซโลนาเอสซีอยู่ที่ครึ่งเจ้าตัวกำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูยืนพื้นมีให้สำหรับคู่นี้ลุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ครึ่งเจ้าตัวไปเชียร์เจ้าถิ่นครับลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาได้เล่นในบ้านประกอบกับการเจอกันมาในบ้านของอินดิเพนเดนเต้ไวเล่ไม่ว่าจะในลีกหรือว่าฟุตบอลถ้วยพวกเขามักทำได้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับเจ้าถิ่นนะครับบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราลงมาที่ฟุตบอลถ้วยเล็กของทางด้านนะครับอเมริกาใต้กันบ้างไปดูเกมโคปาซูดาเมริกาน่าหรือว่าฟุตบอลถ้วยที่เล็กนะครับที่สุดของทางด้านอเมริกาใต้กันบ้างครับวาสโกดากามาตัวแทนจากบราซิลวันนี้พวกเขาจะเจอกับเมลกานะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 5ในส่วนของตารางคะแนนนะครับต้องบอกว่าคู่นี้น่าสนใจครับทางด้านของรานูสเนี่ยเข้ารอบไปแล้วส่วนทางด้านของเมลกากับวาสโกดากามาแย่งชิงกันเข้ารอบกันอยู่นะครับอยู่อันดับ2และ3ส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา1นัดนะครับในเกมแรกที่บ้านของเมลกาเป็นวาสโกดากามาบุกไปเสมอมาได้ 3-3 เพราะฉะนั้น head to head ดูแล้วสูสีส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นวาสโกดากามาพวกเขาชนะ1เสมอ1แพ้3ส่วนของผู้มาเยือนนะครับอย่างเมลกา5เกมหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างเมลกาดูดีกว่าส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับอย่างวาสโกดากามาวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างเลโอครับกองหลังมีวิกเตอร์นะครับรวมไปถึงเลมอสนะครับแล้วก็เอลิเก้ตรงกลางครับมีเปารินโยนะครับโมราฟิลิเป้คูตินโยนะครับหน้าเป้าเป็นเวเกตติก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆวาสโกดากามาวันนี้ลงครบพวกเขาต้องการ3แต้มเพื่อการันตีการเข้ารอบนะครับส่วนร่างของเมลกาวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพมาโดยนะครับกองหลังอย่างบาริออสแล้วก็กอนซาเลสตรงกลางมีอาริอัสนะครับนะมาติเนสแล้วก็กองหน้าเป็นลิซ่านะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆนะครับของเมลกาเองก็น่าจะมากันครบแหละครับพวกเขาก็ต้องการคะแนนเพื่อเข้ารอบเหมือนกันเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบบอกได้เลยสนุกแน่นอนแต่ลุงเฉียบยังมองว่าวาสโกเดกามายังดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของวาสโกเดกามาเป็นต่อทางด้านของเมลกาอยู่ที่1ช่วงตัวครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่2-2.5 กำแพงบนเกมนี้ไปได้เกมคู่นี้เปิดหน้าแรกกันอยู่แล้วครับลุงเฉียบเชื่อว่า3ประตูน่าจะมีให้เห็นส่วนการไปต่อที่1ช่วงตัวเกมนี้ไปเชียร์วาสโกเดกามาครับพวกเขาเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลที่บราซิลลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาทำได้ครับ1ช่วงตัวอยู่กับวาสโกเดกามาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเรายังอยู่กันที่ฟุตบอลโคปาซูดาเมริกาน่าหรือว่าฟุตบอลถ้วยเล็กของอเมริกาใต้นะครับไปดูเกมที่อาร์เจนตินาครับ CA ฮูราแคนนะครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนโคลินเทียนเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 7:30 น.
ในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นฮูราแคนเนี่ยมี 11 แต้มนะครับจาก 5 เกมเข้ารอบแล้วนะครับส่วนร่างของโครินเทียน 5 เกมครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 มี 8 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 2 ยังต้องลุ้นเข้ารอบกับอเมริกาเดกาลีจากทางด้านของโคลัมเบียอยู่เพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับน่าดูเหลือเกินนะว่าใครจะได้เข้ารอบนะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้จากนัดแรกครับเป็นฮูราแคนบุกมาชนะโครินเทียนได้ถึงถิ่นที่ 2-1 ก็ถือว่า head to head ต้องยกให้ฮูราแคนดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นฮูราแคนเหนือถือว่าฟอร์มดีเลยครับ 5 เกมหลังสุดชนะ 3 ครับแล้วก็เสมอไป 2 เกมโดยที่ยังไม่แพ้ใครส่วนในด้านของผู้มาเยือนอย่างโครินเทียนก็ฟอร์มดีเช่นเดียวกันชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 จาก 5 เกมหลังสุดนะครับเพราะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดก่อนจะมาจากการลุงเฉียบมองว่าสูสีนะส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามทางด้านของเจ้าถิ่นฮูราแคนนะครับวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-1-4-1 นำทัพมาโดยกองหลังอย่างเปเรราครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างเปเรสแล้วก็กิลครับหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นทางด้านของนะครับเซคิล่านะครับน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ต้องบอกว่ารายชื่อตัวเล่นฮูราแคนเนี่ยน่าจะจัดหนักจัดเต็มอยู่นะครับเพราะว่าเล่นในบ้านส่วนโครินเทียนเองก็ยอมไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเขาต้องการ3แต้มเพื่อจะเข้ารอบต่อไปก็น่าจะมาในระบบเก่ง 4-3-3 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างโดนัลลี่ครับกองหลังมีเอนริเก้มีตอเรสตรงกลางมีมาติเนสนะครับรวมไปถึงด้านของคาริโลส่วนด้านบนเนี่ยอยู่ครบเลยครับไม่ว่าจะเป็นโรเมโลเมมฟิสเดอร์ปายแล้วก็ยูริอัลเบโตนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้โครินเทียนมาเต็มสูบเหมือนกันไม่น่าจะยอมง่ายๆต้องการ3แต้มเพื่อผ่านเข้ารอบไปเล่น 16 ทีมสุดท้ายในศึกโคปาซูดาเมกาน่าเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องมาดูกันว่าเกมนี้จะออกมาในรูปแบบไหนส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้นะครับโครินเทียนผู้มาเยือนเป็นต่อฮูราแคนอยู่ที่ปอปาครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้2ประตูลุงเฉียบว่าถึงนะครับเพราะฉะนั้นลุ้นประตูที่3เอาส่วนการไปต่อที่ปอปาไปเชียร์โครินเทียนครับลุงเฉียบเชื่อว่าด้วยประสบการณ์ของตัวผู้เล่นรวมไปถึงทักษะต่างๆในลุงเฉียบยังมองว่าโครินเทียนดูเหนือกว่าเพราะฉะนั้นครับเกมนี้อยู่ไปกับโครินเทียนปอปาตากลมบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์และก็แนวทางฟุตบอลทั้ง7คู่ในค่ำคืนวันอังคารที่ 27 พฤษภาคมนะครับคู่แรกเป็นเชียร์เซาเปาโลครับคู่ที่2ริเวอร์เพลท3โบตาโฟโกอาเจ4เอสตูเดนเตส5อินดิเพนเดนเต้เดวายเล่6วาสโกเดกามาแล้วก็7อยู่กับโครินเทียนนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้ง7คู่ในค่ำคืนนี้นะครับนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันเหนื่อยใจฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% ลุงเฉียบย้ำเสมอแต่ว่าบทวิเคราะห์หรือว่าแนวทางที่ลุงเฉียบว่าให้ในทุกๆคลิปน่าจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ในระดับหนึ่งนะครับลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครยังไม่มีกลุ่มอยากจะมีพื้นที่เอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันหรือแม้กระทั่งเอาไว้ดูฟุตบอลแบบฟรีๆก็สามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้นะครับมีกิจกรรมให้มากมายรวมไปถึงเสื้อสวยๆด้วยไม่ได้เสียอะไรทั้งนั้นนะครับบอกได้เลยสนุกแน่นอน @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่ลุงเฉียบวางไว้ก็ได้นะครับแล้วที่สำคัญใครอยากจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ